สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนสบายดีตอนเช้าจากหลวงพระบางเนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบ เฮาหาก็ไปซื้อซีนมาเนาะทุกคนสิเฮ็ดปิ้งซีนกินซอยจุเนาะ แต่ก็บ่แม่นซอยจุหรอกกับปิ้งซีนนั่นแหละ แต่ว่าเอิ้นซอยจุอ้าวงงบัดนี้อ้าว <laughs> เว้าเองแล้วก็งงเองบัดนี้อ้าว อ่ะ เดี๋ยวเฮาซื้อซีนแล้วเนาะทุกคนซื้อซีนโลนึงแล้วก็เครื่องในครึ่งโล อันนี้เฮากำลังจะไป เบิ่งผักบัดนี้ ผักแล้วก็พวกอุปกรณ์เนาะ ในการแต่งแจ่วนี่อันนี้เป็นตลาดชุมชนทุกคนเบิ่ง สี่โมงห้าสิบเนาะตอน
เอามาจาก
อ๋อ ออกมาจึงจ่าย ตลาดเนาะมันขายไก่ขาย ปลา ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมากไม้นะ คนอื่นเขาตื่นหมดแล้วเนาะเรายังบ่ได้นอนเนาะ อ๋อรถเต็มเลย มาล่าสุดน่าตั้งแต่ดนพู้นเนาะ
โดนเติบแล้ว
ส่งอ้ายเรามาซื้อไป คนเต็ม เอาโน้ตมา ตัวเราโน้ตมากับน้องวุ้นเนาะทุกคน วุ้นหลวงพระบางเป็นเชฟเด้ ออกตลาด เอาอย่างแน่วุ้น เต็มเลยเนาะทุกคนเบิ่ง นี่ก็เป็นเครื่องปรุงเครื่องหยัง ผักก็อยู่พุ่น ผักมะเขือ คึกคักดีเด้ทุกคนเบิ่ง ผักทุกคนฟ้ามะเขือบักหลาย เอาไปลวกว่ะจุ่มว่ะ
แม่นเฮ็ดจุ่มเด้
จุ่มก็เอาผักอันนี้เนี่ย
อันนี้ไข่นะเด้ เอาครึ่งโล
เออเพราะว่าชุดก่อนนี่พวกเรากินหันผักเหลือหลาย บ่ต้องไปอะไรเราหิวข้าวแล้ว เราเอาหลายหลายโพด ส่วนหลายผักก็จะซื้อแต่ห้านเดียวเนาะซื้อกับเรา
เอาผัก
หอมบัวเอาละ
บัว
โอ้ลืมผักบัวเลย
ลืมเลย
ผักบัว
ใช่นะได้ผักบัว โอ้ สลัดโลหนึ่ง โล
ครึ่งโลบ่
เอาครึ่งโลก็ได้
หอมลาบนะอยากกินหอมลาบนะ ต้องเอาหอมลาบ
อันต่อไป
หอม
เลย
หอมหอมบัวเอ้ยหอมบัวซะ หอมบัว
เลยเอานี่
อย่างละห้าพัน อันนี้มัดแล้วเนาะ ตัวบ่มัดบ่มีเนาะ original เลยนี่มีแต่อยู่หลวงพระบางได้มัด
ก็มีผ้านะ
ไปแถวพุ่น พากันเข้าไปเลือกผักเนาะทุกคนแต่ลืมว่าซีนที่ว่าซื้อมาเกาะอยู่รถ <laughs> นี่ก็เลยคิดได้ว่าอ้าวคันออกมาแล้วซีนหายนี่สิหายเลยได้กินแต่ผักที่ว่าซื้อไปเลย <laughs> ก็เลยออกมาถ่ามาเฝ้าอยู่นี่ <laughs> บุญก็ไปซื้อค่าเนาะ แล้วก็เบิดแล้วทุกคน เครื่องเขาครบ ก็ไป กิน ซื้อแล้วแล้วนะทุกคน วันนี้ก็สิพากันกลับไปเงินน้องหักกบแล้วก็สิไปปิ้งซีนกินทุกคน โอ้ไก่ป่า
ฝาก
เออป่าตัวใหญ่ บ่ฮู้ว่ากล้องสิเห็นบ่เด้ ฝากรถเท่าไหร่ สอง สาม นี่ฝากรถเนาะ เบิ่งไก่ คนมาบักหลายเนาะทุกคนตอนนี้ เนาะ เดี๋ยวนี้กลับมานะทุกคน
ดมมันเลยดีกว่า หอมอ่ะ
อืมหอม งาเด้วันนี้เซฟแสดกเป็นคนจัดการเนาะ อันนี้เป็นแจ่วฮะแจ่วฮะแจ่ว บัวแดง กระเทียม
เผ็ด
เผ็ด
ไข่
สีไข่ต้องใส่ข่านำเด้ อันนี้มันต่ำเนาะ
ข้ามันนุ่น
เออวุ้นซื้อมาอันนี้เป็นเอือบ เอือบซีนปิ้งเนาะทุกคน แฟนกับไม่ได้เข้าคลิปดนแล้วเนาะ
เลย
กับ แอล พี บี แก๊ง ตั้งแต่ดน ค่า ค่าแล้วก็ได้เลยบ่เราจะปิ้งเตาแอร์ไฟทุกคน มันง่ายดี แอร์ไฟแล้วก็สิจุ่มนำ มีจุ่มนำ อันนี้แจ่วเฮานะทุกคน
เอาไปกินโชว์นั้นเท่านั้นเนาะ
อืมได้
กระเทียมโทนได้นี่ กระเทียมที่มันเป็นเม็ดเดียว
แม่นบ่ อืมหอมเลยนี่เด้
กระเทียมโทนเนี่ย
เคยกระเทียมเนี่ย
เทียม
บ่แม่นแล้วว่ากระเทียมโทน มันเป็นเม็ดเดียวเด้มันบ่ได้เป็นกีบเป็นกีบก็
เออกระเทียมมันเป็นเม็ดเดียวเด้อีหลีมันบ่ได้แม่นเป็นกีบจังซี่
หัวผมหน่อย
น้อยจริง ตัวที่ว่าปิ้งหั่น แจ่วฮาก หอมป้อมใส่น้ำ หอมจริงเนาะ
อืม
ถ้าตำส่ำนี้ก็ยังหอม แจ่วเพียนะทุกคน
อ๋อ สเต็ปคนลาวบ่ถนัดดอก
ต้องลงพื้น
ต้องอยู่นี่
มันต้องลงพื้นต่ำสิ
เข้าต่างอะไรแก
เพียสดๆ หอมหอมเคล็ดลับเอาใบขี้หูดใส่เนาะ
หัวสิไข่
เด้ โอ้หัวสิไค
ข่าใบขี้หูดเนาะ
อืมสมพอว่าหอมแต่บ่มีกลิ่นแบบเหม็นตุๆเด้ กลิ่นหอมเลย
ต้องเอามาในเพียสะอาดอยู่เลยเนาะ
สะอาดสะอาด
เดี๋ยวอันนี้เขาจะจงไว้เห็ดจุ่มเพียอ๋อ
อืม อืม อันนี้จุ่ม จุ่มเพียคักๆเลยทุกคน
เพียบักคุ้มๆมันนี่พักกันนะ
นี่เรียบร้อยทุกคน ซีนนี่ปิ้งเฮา
เอาเอาจอกมาให้ซ่อมหน่อย
เจียวเพีย อันนี้เจียว แบบ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
เจ้าได้
มามามากินข้าวกินข้าว เป็นผักบุฟเฟ่ต์เนาะ
จอกจอกแล้วน้องกูนะ
พากันกินห้าคน
เอาผักเอามาใส่
แซ่บจริงแซ่บจริง อันนี้นะ ไม่ได้เอื้อบซื่อๆกันยังแซ่บเลย โอ้ยสูตรนี้ครับเว้ย
บ่ได้อวยเนาะแต่ว่าแซ่บแท้เลย
แซ่บจริง มันจะหอมมันแฟงใจอย่างไรวะ ตำ ข่าหัวสิไคร้
มาที่ฮู้
ไปขี้หูดแล้วเอื้อม แซ่บ
ใส่ซอสหอย
อืมเอออืมอืมอืม
น้ำปลาน้ำปลาต้องเป็นน้ำปลาเวียด
อ่าน้ำปลาเวียด
หอม
อันนี้แซ่บจริงเบ้ยไหว แซ่บ
ตับแห้งแซ่บ
ไอ้กูลองกินตับของเรา หวานเจียว
ข้าวเหนียวใส่แห้งคัก มันต้องเอามือจับนะมันจึงแบบเป็นตะกินนะ
อืม
มา
ต้องบีบเข้าอย่างซีนะ
เออ
คุยเจียวได้
ต้อง สำนีกับคักแล้วนี่ กินผักแบบแบ้เลยเนี่ย บุฟเฟ่
ละเอียดเลย
อืม ครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ ผมคือ
อื้อหือ
กับผักสลัด เจ้าอันนี้แซ่บอันนี้ก็แซ่บแต่ว่ากินเพี้ยแล้วมากินตัวนี้ตัดฟิว
ฟิว
อันนี้เอามะขามเปียกบ่
แม่น
มันบ่แม่นบ่แซ่บแต่มันแซ่บ แต่ว่าตัวนี้มันแซ่บกว่า
แม่น
เขากินตัวนี้แล้วมันติดขมแน่มันกินหอม มากินตัวนี้มันตัดฟิลกัน
รส
อันนี้จุ่ม
ตัวนี้กินรสชาติเบาตัวนี้กินรสชาติแบบเข้มข้น
อ่า อืม
แต่ก็แซ่บทั้งสองคนละ
แซ่บทั้งสองแซ่บทั้งสอง
เมื่อกี้วุ่นบ่ไว้ใจเขาแล้ว
เป็นไง
มันว่าให้แฟนเฮ็ดเอา แล้วค่อยว่าค่อยจบอาจารย์ YouTube มา
เจ้านี่ดิ
อืม
เจ้าเคยเฮ็ดแล้วน่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่
อืม
มันแซ่บเด้มันบ่แม่นว่าบ่แซ่บเขาหมายว่า มันคนละฟีล
แซ่บว่า ต้องได้เห็นนะอาจารย์แปลงแล้ว
เจออาจารย์ YouTube ค่อย
อาจารย์ YouTube อาจารย์ YouTube บุกเบิกติ
อาจารย์ YouTube มันบ่ทุกคนเอือบมันจะมีแบบอันนี้ติด
อื้อหือ
อืม จุ่มเพียต่อ
กินยอไหมกบ
หืม
ยอยอจุ่ม
อ๋อ
อืม
ฮะ อ๋อคือว่าจีจ้ำเจ้าเลย
สามสิบกีบ
บ่
<laughs> ลวก
อืม
อันนี้เอิ้นว่าสามสิบกีบแต่ว่ากินเราคำละสามสิบพัน
เอาไอ้ดี คู่กันหน้าแม่นะอันเดียวกันบ่
ดูนะ แม่นเรา มันปิดลำโพง
เอาไปเอาตอนเดียวนะ เอาแบ่งกันเอาแฟงเอา
เยอะ
นี่
จิบ
ลวกหน่อยนึงแจ่วเป็นจังซี่ล่ะมันต้องมีให้ให้คุยจังซี่นะครับ บวงสดเลยนะ
โอ้ อ่องลวกจากดีอีก
แปดสิบปลาย
พอดีคักน่ะ
โอ้ บนยากจังเลยลองอะ
ประมาณสิบสอง
อืม
แบบพลอยๆเลยนะ
พอดี
แบบ
ลวกจำนี่พอดีเลย
โอ้โหนะ
พลอยๆเลยนะ
ยินยาเสียบเข้าสิ่ง
ได้เลยอ่อง
พลอยเลยนะแบบคักขนาด
อืม
จุ่มนี่แห่งโหดรสชาติเพียเข้าไปในแอน
เอาครับนี่ต้องเป็นน้องเห็ด จุ่มเพียง
เออจุ่มไปรถเก่งๆมันไม่หนึ่ง
เบิ่งมาเดี๋ยวเอาตวนให้ได้เบิ่ง
โอ้จุ่มเมื่อกี้นี่พอดีเป๊ะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กบให้ผักเปื่อยก่อนว่านๆเลย
เออ
เชิญ
พอดีเลยแต่เมื่อกี้นี่ นุ่มขนาด
นึกว่าอีบสุกนะเรากินเข้าไปพลอยเลย
เออ คันมันสุกโพดมันก็หยาบแหละ
ยาบ
เมื่อกี้นี่พอดี
ห่วยโหดใช่ปะ
พอแล้ว
จบ ลองลอง
เอา เอาไหม
เอาไปออก
ไม่รักไม่ถูก
วุ้นดีว่ะ
เออลงไม่ถูก
โอ้ย
ลงไม่ถูก
แซ่บเกินเออเออโอ้ sorry
ตั้งเอาบวงสดแล้วนะนี่นะ อ๋อ อืมแซ่บ
เป็นน้ำย่อแล้วกันบ่ได้เป็นน้ำลวก
ติเทคโนโลยี
พอยอะ
ว่าจังไดวะ
เทคโนโลยี
Technology.
อ่ะเทคโนโลยี
อ่าเทคโนโลยี เทคโนโลยี โอ้คักสุดเลยคัก ครับ ซีนก็แซ่บ อันไหนก็แซ่บ
เพราะว่าเรากินตอนหกโมงเช้า
อืม
กินแล้วนอนนี่ครับ
ค่ะ เทคโนโลยี
เนื้อบนย่าเหมือน
เออ แบบเป็นไปได้นะได้ปะ
บ่ยาก เป๊ะเลยแทบเป๊ะ
เอาตอนนี้แยบแหละตอนนี้ตอนนี้ได้บุญเรื่องน้ำ
กินน้ำซุป
ครอบ
ว่ามันเย็น
ครอบหนัง
มันเย็น
อืม อ่ะ อย่างครอบ
บ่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 ยาก
พอกินเพียแบบเต็มเลย
อ่ะ
กินในเหือในไหนกินจุ่มเพียเนี่ย
อืม
เอา เหรอ เห็นเลย
โอ้ so good เราก็สิกินเบิดอยู่อะนี่ ขนาดว่าซี้นนี่โลหนึ่งเนาะ อันนี้
ครึ่งโล
ครึ่งโล โลครึ่ง กินห้าคนทุกคน
จำมันพอดี พอดีพอดี
กวางตุ้งนำ ซดเอาเลยซะนี่ รุ่นนี้ แซ่บ หมดแล้วน่ะ แล้วเหลืออยู่
เทคโนโลยี
คำหนึ่ง สดเพียเลย
สดน้ำซุปนี่แม่ว่างๆก็
ผักด้วย
แซ่บ
อ๋อ ผู้ใดบุญสดที่ทานแล้วบ้องเลยอันนี้นะ
แซ่บจริงใช่ก็สด
แบบบ่ได้ปรุงให้มันรสจัดนะให้ไปสดแบบแกเลี่ยน
อือฮึ เออ เข้าจนหมดเนาะ
นี่เขาจะเอา
บ่ นี่จุ่มนี่นะเห็นผัก อิ่มแล้ว
ผักเลือกคือเก่า ของได้
สุดสุดตอนนั้นก็ผักเหลือเดะ ผัก
เออเมื่อกี้วุ่นไปเก็บผักข้างบ้านมาไหนวะ
แซ่บจัด
เนี่ยผักอะไร
ลืมบอกไอ้กบไปไทยนะ
น่ะ ผักอิหยัง
สลัดตีนเป็ดว่าซั่น
สลัดตีนเป็ด
เออ เอาไปเฮ็ดแกงจืด
อ๋อ อันนี้ บ่ได้กินดิบติ
บอก
กินดิบได้
กินดิปลาเขียว แบบซี่มัน
เออ อันนี้มาลวกใหม่ ต้ม
เอามารวมไหมแต่พอ
สดอะไรซะ
บ่เดียวเลย
นะ
ด้นง่ายเลย
เดี๋ยวมา
ต้องมากินตับนะ
แต่อันนี้ที่อันนี้
แซ่บ
อ๋อ
ว่าใส่ผักมืออื่น
ตอนบ่เหลือสำหรับเรา
บ่เหลือ
ตอนบ่เหลือหรอก
ผักให้เหลืออยู่
พักนี่เหลืออืม
แต่สิพากินหมดนะ มื้ออื่นผักบ่หมดก็ได้กินผักใช่ไหม
พักพักอีกเหรอ
บ่บ่บ่แม่นแม่
กวางตุ้ง
ผักน้ำมันซุปเพื่อ
อ้าวยังนะ อ๋อกวางตุ้งดีกว่า
อือ
แซ่บ
แล้วก็ก็เอาเอาเจียวใส่หนึ่ง
กาดกินหมูแม่
อืม
เวลา
กวางตุ้งภาษาไทย งงนะคันผักกาดอันไหนก็ผักกาดผักกาด
แม่น
ผักกาดข้าวไงอันนี้
ผักกาดจอกอันนี้อันนี้ผักกาด
เออ
อันนี้ผักกาดข้าว
ขาว เออนั่นนี่อันผักนั้น
เออ
กาดกินหมู
ผักกาด หลายบ่อนห้องบ่คือกัน
ผักกาดแต่ละบ่อนท้องถิ่นมันต่างกัน อืมโอ้หอม หอมบัว
มันมีอีกผักกาดหนึ่งบ่มีไผกล้ากิน
กาดวาซาบิ
เป็นหยัง
ผักกาดอยู่หน้าเทค
<laughs> มีเรื่องอะนะ ผักกาดอยู่นะเทคมีเรื่องเนี่ย อันนี้ได้ได้ได้มุกนี้ได้ถือว่า
ผักกาดเออยูกาด เฮ้ยดีเลยเลย
อยู่ยามอะนะยามมันอยู่หน้าเทคนะความหมายกาด
จากวีซี
ซีนหาวีเลยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
โอ้แส
เข้าลงได้ไหมเว้ย
จุ่มจุ่มจุ่ม นุ่มสู่ฟัน
เบิกครบแล้วพอ
นุ่มสู่ฟัน
ละลายในปากเลยจ้า
นี่ โอ้สะใจขนาดนะ ตั้งแต่ไปเที่ยวอินเดียมา อันนี้เป็น ที่ว่ากินซีนปิ้ง กินแบบสะใจจริงๆโอ้
ได้กินยังเดี๋ยวไปอินเดีย
หึ
กินแบบประทังชีวิตนะ
อืม
กินยัง
มันก็แซ่บอย่างบ่แซ่บอย่างเลย
ยัง
แต่อยู่เวียดดูเป็นอะไร
โอ้แซ่บ
เนาะคักแล้ว
อาหารถูกปาก แซ่บจริง
ไทยคนลาว
อืม
อ้าว ที่สุดที่สุดกินฮ้อนๆนี่แซ่บแซ่บของจริง
แซ่บจริง
ซีนโคตรนุ่มเลยก็
อืม
ดูนะ
แซ่บคนละฟีล ปิ้งก็ฟีลแบบหนักๆเครื่องนิดนึง
อืม ลวกก็แซ่บ สะใจ หาก็ได้กินแจ่วเพี้ยนี่แหละ แต่กลับมาจากอินเดียนี่
บ่ได้เข้าไปสตูไอ้โซ่เลย
เออ บ่ทันไปกิน
เขาจะมากินอ่ะ
โอ้ยโส สุดยอดเลยโส
ไอเราก็ควรกินหัวเด็ดอ่ะ
กิน อืม
ปออ่องว่าแล้วลืมยัง
อย่างเงี้ย
ลืมเอาไปแดกใส่นะ
อ๋อ
เออ
ได้เอาใส่ก่อนบอก
ทั้งเจียวทั้งซุปเลย
สุดโอ้ย